เบนซ์ดีเซลรุ่นยอดนิยมประหยัดน้ำมันสุดๆ แถมราคาตอนนี้น่ารักน่าคบอีกต่างหากค่ะ Mercesbenz C สองสองศูนย์ ดี Avantgarde คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ค่าตัวน้องเหลือแค่เพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ใครที่อยากเข้าวงการใช้เบนซ์สักครั้งหนึ่งจะไปซื้อใหม่ก็ สอง ล้านกว่าบาทนะ สตาร์ตตัวของ C Class นะคะ มาดูคันนี้ก่อนเลย C สองสองศูนย์ ดี ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนตัวเคยใช้งานน้องแล้วนะคะ โอ้โห โคตรประหยัดและก็แถมไม่มีปัญหาจุกจิกใดๆเลย คู่มือการใช้งานต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆในรถก็เป็นภาษาไทยนะคะ เข้าใจง่ายอ่านง่าย และที่สำคัญก็คือภายในของน้องเนี่ยไม่เป็นแบบเบนซ์คุณปู่แล้วนะ มันดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปชมภายในพร้อมๆกันเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ ดูทันสมัยดูสิ ช่องแอร์เป็นแบบกลม แล้วก็แต่งเป็นสีเงินนะคะ เออ แล้วก็นี่ฟังก์ชันต่างๆ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะคะ เราสามารถเลื่อนจากตรงนี้ก็ได้นี่พวงมาลัยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็สามารถปรับในหน้าจอตรงนี้ได้นะ เลื่อนดูต่างๆนะ และที่สำคัญก็คือมีระบบ Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay สามารถเสียบสายแล้วก็ต่อขึ้นจอได้เลย สะดวกสบายแบบสุดๆนะ เนี่ย ปรับตั้งค่าต่างๆของรถยนต์ก็เป็นภาษาไทยค่ะ ระบบช่วยเหลือต่างๆนี่นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเขามีมาให้แบบครบเลย ก็นี่เห็นไหม ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อะไรอย่างนี้ อ่า นี่นะคะ โอ้ ประหยัดแบบสุดๆเลยนะ นี่ก็จะมีสรุปให้ด้วยนะคะ ส่วนฟังก์ชันด้านขวามือของเราตรงนี้ เอาไว้ปรับตรงในหน้าจอที่พวงมาลัยค่ะ เห็นปะ ระยะทางที่ขับต่อได้อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ ขึ้นอยู่กับการเหยียบของเราเลยนะคะ นี่เลื่อนได้นะ ดูได้เลย แล้วก็เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์นะคะ เป็นเก้าเกียร์ละ นี่นะ สับเกียร์ขึ้นตรงนี้นะ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกหมด แล้วก็กระจกด้านข้างเขาก็จะปรับลงให้ด้วยนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็นี่เห็นไหม มีระบบช่วยถอยจอดด้วยค่ะ ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะช้าไปหน่อยนะคะ เป็นคนใจร้อนไง อ่า นี่นะ ก็กดเกียร์ตรงนี้ อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มี Paddle Shift ด้วย สามารถปรับเกียร์ได้ เวลาที่เราขับนะ ก็สามารถกดและสับเกียร์ได้เลยนะ แอร์แยกสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิตามใจได้เลยว่าอยากจะใช้ที่เท่าไหร่ มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะ ระบบการขับขี่นี่นะ ปรับได้อยู่ทั้งหมด นี่ Sport Sport Plus Comfort แล้วก็ Eco นะคะสี่โหมดด้วยกัน อยากจะขับแบบไหนก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะ นี่นะคะ Touchpad ใช้งานได้ปกตินะสำหรับคันนี้นะคะ ค่าตัวน้องเหลือแค่เพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นหนึ่ง สอง ห้า ถูกแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิน add ไลน์หามินค่ะ at sign K H O N C M หรือโทรหามินนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ หรือว่า ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ค่ะ